คือพอบอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าวันนี้เนี่ยเรามาที่นี่นะคะเราจะได้ทั้งลุยเละแล้วก็เลอะด้วยหง่อนนี่คือมันเป็นบริเวณว้าย อะไรอะลูก ลุงอ้วนน้องภูมิบอกว่าให้หนูมาเก็บขี้ควายอ่ะ
โอ้โห โดนภูมิหลอกซะแล้วบอกให้มาอาบน้ำควายไม่ใช่ไปตักขี้ควาย
ยังมีไฮไลท์สุด
ลุงอ้วนจะพาหนูไปทำอะไรอีกเหรอคะเนี่ย
ไฮไลท์สุดของที่นี่เลยนะครับ
The Destination วันนี้นะคะเราพามาเที่ยวกันแถวนนทบุรีค่ะโซนๆของไซน้อยที่ป้าจิ๊บฟาร์มนั่นเองที่นี่เขามีกิจกรรมให้เราได้ทำเยอะมากเลยนะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้นึกย้อนไปถึงแบบว่าเป็นย้อนวัยวันวานอะไรแบบนี้นะต้องบอกว่าจากที่เราเห็นภาพนะคะกิจกรรมที่นี่สนุกสนุกทั้งนั้นเลยแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันเนี่ยที่นี่เขามีร้านกาแฟให้เราเช็คอินด้วยอ๋อแล้วก็ที่นี่นะมากันได้ทั้งครอบครัวเลยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาเที่ยวหรือจะมากันเป็นหมู่คณะกลุ่มเพื่อนก็ได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อนอื่นตอนนี้ไหนๆก็มาถึงแล้วไปหากาแฟอร่อยๆกินก่อนดีกว่านี่ร้านกาแฟอยู่นี่เลย ป้าจิ๊บคาเฟ่นั่นเองสวัสดีครับ ที่ป้าจิ๊บฟาร์มแห่งนี้นะคะเขาก็จะเปิดให้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะแล้วก็จะมีรอบของการทำกิจกรรมเนี่ยสองรอบต่อวันนะก็คือช่วงเช้าเก้าโมงกับอีกหนึ่งรอบก็คือเวลาบ่ายสองตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งยังพอมีเวลาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสั่งกาแฟแล้วก็หาอะไรทำแถวๆนี้ไปก่อนดีกว่า อันนี้เราก็มาถึงบริเวณของฟาร์มกันแล้วนะคะโอ้โหที่นี่บรรยากาศดีมากแล้ววันนี้คือโชคดีไม่มีแดดเลยอ่ะแล้วสำหรับกิจกรรมวันนี้นะเราจะไปทั้งลุยเละแล้วก็เลอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาคนที่จะมาพาเราไปทำกิจกรรมในวันนี้ดีกว่า เอ้า มาตอนไหนเนี่ย น้องๆรู้จักลุงอ้วนปะ คนนู้นเหรออ๋อ นี่ไม่ใช่ลุงอ้วนใช่ไหม นึกว่ารักยมมาตอนไหนเนี่ยไปหาลุงอ้วนด้วยกันเปล่าพาไปหาลุงอ้วนหน่อย นี่คือลุงอ้วนค่ะและนี่ก็คือน้องภูมินั่นเองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหเก่งมากเลย
สวัสดีครับ
คือพอบอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าวันนี้เนี่ยเรามาที่นี่นะคะเราจะได้ทั้งลุยเละแล้วก็เลอะด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะรู้ที่มาที่ไปของที่นี่ค่ะป้าจิ๊บฟาร์มเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะลุงอ้วน
อ๋อ คือจริงๆแล้วก็อ่านะครับเด็กรุ่นเนี้ยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาลุยโคลนได้มาแบบเดินกับดินอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดจะหาที่ที่หนึ่งที่แบบว่าให้เด็กสนุกนะครับเน้นให้เด็กได้ความรู้แล้วก็ให้ได้ประสบการณ์เลอะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ลุงอ้วนพาไปดีกว่าไปดูว่ากิจกรรมแรกของเราจะไปเริ่มจากอะไรก่อนดี
ได้ครับ เดี๋ยวก่อนจะไปลุยนี่ก็ต้องมีอ่าเครื่องแบบนิดหน่อย
มีเครื่องแบบด้วยเหรอมาที่นี่
ใช่ใช่ คุณภูมิ คุณภูมิมานี่หน่อยครับ
ลุงอ้วนเรียก
เครื่องแบบของที่นี่คือชุดอะไรเนี่ยที่ภูมิใส่
ชุดมา
ชุดมะฮ่อม
ห้า
แล้วภูมิเตรียมไว้ให้พี่เขายัง
อ้าว
อ้าว
ต้องไปหาชุดให้พี่เขาเปลี่ยนก่อนสิอย่างนั้น
พี่อยากใส่บ้างอ่ะ
พี่เขาจะต้องเลอะเลอะได้ไหมชุดนี้ลงได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันจะซักลำบากนะครับเดี๋ยวต้อง
มีชุดใส่พี่ป่ะ โหไวมาก งั้นเดี๋ยวพี่ไปเบ็ดแป๊บนึงนะ
<laughs> อ่ะไปเปลี่ยนชุดก่อน
โอเค ลุงอ้วนกิจกรรมแรกจะพาหนูไปทำอะไรเอ่ย
ได้ไหมฮะ อ่าวันนี้เราจะมาดูแพะกันก่อนนะครับ
อ่าเบาๆก่อน
แพะเนี่ยนะครับ อ่าเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจเลยที่
อืม
เกษตรกรจะเลี้ยงไว้ถ้ามีที่นะครับแพะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ
อ๋อ
แค่มีเนี่ยฮะกระถิน
กระถิน
ใช่กระถินเนี่ยเป็นอาหารที่แพะชอบกินที่สุดนะครับ
หรอ
แล้วก็กินหญ้ากินใบไม้
หนูเพิ่งรู้ว่าแพะเขาชอบกินกระถินนะนี่เป็นแพะหนุ่มแพะสาวอ่านี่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 
นะครับอ่าถือ เริ่ม
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยดีไหมคะลุงอ้วน
อ่านะครับ หลังจากแพะแล้วเดี๋ยวเรามาดูควาย
อ่าแล้วนี่เอาไงเอาไงต่อ โยนไว้นี้เลยเหรออ่านี่เราก็อยู่กับสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะคะนั่นก็คือน้องควายนั่นเองโอ้โหกินอร่อยอร่อยมากเลยที่นี่ส่วนใหญ่เขาชอบกินกระถินกันนะคะเนี่ย
ครับ ใช่หญ้าก็กินครับต้องกินหญ้าด้วยแต่กระถินจะชอบกว่า
อย่างสมมติควายอย่างเงี้ยค่ะลุงอ้วนเราให้เขาแบบว่าสมมติคนที่มาอย่างเงี้ยเขาจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้าง
อืมก็จะบอกเด็กๆก่อนเลยว่าควายจริงๆแล้วมันน่ากลัวนะ
ฮะ
มันน่ากลัวคือถ้าเราไม่รู้จักเขาเนี่ยอยู่ๆจะเดินเข้าไปหาเขาเดินเข้าไปจับเขาเดินเข้าไปลูบหัวเนี่ย
ไม่ได้
อันตรายใช่เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันไม่ใช่ใจดีแบบนี้มัน
หรอ แต่อันนี้ถือว่าชบาเป็นตัวที่อารมณ์ดีนิสัยดีสามารถเล่นได้
ใช่เป็นตัวเป็นเป็นตัวที่ดีนะครับนะฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆมาที่นี่คือสามารถขึ้นไปขี่ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาได้
ได้ครับได้เดี๋ยวพี่พี่
เดี๋ยวให้พี่ภูมิโชว์ดีกว่า
พี่ภูมิพี่ภูมิลองหน่อยสิ
พี่ภูมิขี่ควายไหม
พี่ภูมิลองหน่อย ให้
พี่ภูมิไปไหนอ่ะอ๋อพี่ภูมิมีบันไดส่วนตัวด้วย
พี่ภูมิอ่า
ไหนบอกว่าให้อาบน้ำควายไงต้องมาตักขี้ควายด้วยเนี่ยโอ้ อ่ะพอยังอ่ะพี่ภูมิ ยังอีกเหรอให้พี่ตักไปทางไหนอ่ะเอออ่ะ
อ้าวไปทำอะไรกันในนั้น
ลุงอ้วน น้องภูมิบอกว่าให้หนูมาเก็บขี้ควายอ่ะ
โอ้โห โดนภูมิหลอกซะแล้วบอกให้มาอาบน้ำควายไม่ใช่ไปตักขี้ควาย
หลอกพี่เหรอ ภู
<laughs>
มินี่เลยเอาขี้ควายไปเลยเอาขี้ควายไปเลย จิกกล้องจิกกล้องจิกกล้องนั่นแหละนั่นแหละหน้าจิกจิกให้กล้องแตกเลยเออ นิ่งมาก รู้สึกเหมือนเหมือนกลัวโอ้
อ่า คราวนี้พี่แพรเอามาดู ตัวนี้กับตัวนี้หน้าตาไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะบอกว่าเด็กว่า อันนี้คือตัวตัวผู้ใช่ไหมตัวนี้คือตัว
อืม ตัวเมียเหรอคะ
ตัวเมียใช่เราดูจาก
เออหนูไม่รู้เลย
เราดูจากตรงไหน
หงอน
หงอนใช่ถ้ามีหูหงอนใหญ่ๆแบบนี้นี่เป็นตัวผู้เลยนะครับ
อ่าหงอนนี่คือมันเป็นบริเวณว้าย
อะไรอะลูก
อะไรอะลูก
มัน
เอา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 
อ่าภูมิจับ
โอ้
หนีบแน่น
ทำไมอะ
หนีบแน่นโอเค
ทำไมอะเราทำอะไรทำไมดีดอะ
<laughs>
เริ่มจับ
อ๋อ
ใช่ต้องจับไว้แน่นๆนิดหน่อยนะครับ
บริเวณที่เราเรียกว่าหงอนคือทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นหงอนเนี่ยอ่าจะเป็นหงอนใหญ่ๆใช่
อ๋อ ตัวผู้คือจะมีหงอนแบบนี้ เอคราวนี้ค่ะอยากไปลองเก็บไข่บ้างแล้วอะลุงอ้วน
ครับผม เก็บไข่ อ่าเดี๋ยวก่อนเก็บไข่เดี๋ยวให้ดูไก่ตัวนึงก่อนดีกว่า
มีอีกตัวหนึ่ง
อ่าพี่แพรวเคยเห็นไก่ที่มีงวงไหม
ไก่งวงเหรอ โห
พี่แพรวสังเกตไหมงวงมันอยู่ไหนอะ
ลุงอ้วนเขามีรูอะไรตรงนี้ด้วยนะหูเหรอ
งวงงวงมันอยู่ไหนพี่แพรว
ทางตรงนี้เหรอคะนี่คืองวงเขาเหรอคะ
นี่ นี่เหนียง
เหนียงงวงคืออะไรอ่ะตรงไหนอ่ะเนี่ยเหรอ
นี่นี่นี่ แต่ว่าตอนนี้มันรู้สึกตื่นเต้นตกใจมันก็เลยหดเข้าไปแต่โดยปกติถ้าเราไปดูที่บ้านมันนะนี่งวงมันเนี่ยมันจะพี่แพรดึงออกมาหน่อย
อ๋อ ดึงได้ด้วยเหรอคะเขาจะไม่จิกหนูใช่ไหม
อีก อีกอีกอีกยาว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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ยาวยาวพี่แพรดึงมา
โอ้ย
นี่นี่มันจะเป็นงวงอย่างนี้เลยห้อยลงมาแบบนี้เลยมันจะอยู่อย่างนี้ทั้งวัน
อ๋อ เขาก็เลยเรียกว่าไก่งวง
ใช่มันจะอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยไม่ว่าตอนเดินไปไหนจะกินอะไรเนี่ยมันก็จะอยู่ท่านี้
โอ้ ย อ๋อ
แต่ถ้ามันตื่นเต้นหรือมันตกใจเมื่อไหร่เนี่ยงวงมันจะหด
มันก็จะหดเข้าไป
ใช่
หดไปเป็นนอเลยอ๋อ
อ่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปเก็บไข่
โอเค ไปค่ะโอ้ ย
แต่วันนี้ไข่ที่จะให้เก็บเนี่ยเป็นไข่เป็ด
โอ้โหได้ทั้งหมดกี่ฟองพี่ภูมิ
สาม
สามอะไรนี่สี่บวกสามเป็นเท่าไหร่
หก
เจ็ด ได้ทั้งหมดเจ็ดฟองนะคะแต่ก่อนที่น้องๆจะเข้ามาเก็บไข่นี้เราต้องไปเรียนรู้เรื่องเป็ดกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำไข่เจียวกันต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่อ มีกิจกรรมอะไรต่อเราไปทำอะไรต่อดี เก็บผักป่ะไปเก็บผักป่ะป่ะเก็บผักกันดีกว่า ที่นี่คือตรงไหนพี่ภูมิ
สวนผัก
อ่าเราจะมาเก็บผักอะไรกันอะ
ผักออร์แกนิกครับ
ผักออร์แกนิกเหรอครับมันคือผักอะไรอะครับ
ผักบุ้งครับ
อ่าผักบุ้งไหนผักบุ้งผักบุ้งอยู่ไหนอะ
นั่นครับ
นี่เหรออันนี้คือเก็บได้แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวให้พี่ภูมิพาไปเก็บดีกว่า
ครับผักที่ปลูกที่ฟาร์มป้าจิ๊บเนี่ย จะเป็นผักที่เราปลูกเราจะสอนเด็กเกี่ยวกับ การปลูกนะครับว่า
ไอ้ยาฆ่าแมลง
เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับเป็นผักออร์แกนิกเป็นผักที่ปลอดภัย
มางั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันค่ะอันไหนดีอะคะลุงอ้วน ใช่
อ่า
ไข่อยู่นี่
แต่มีผักด้วยเดี๋ยววันนี้จะให้พี่แพรวทำผัดกะเพรา พี่แพรวรู้จักผัดกะเพราหรือเปล่า
รู้จักค่ะ
ใบกะเพรารู้จักไหม
อืมคิดว่ารู้จักค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่แพรวมาดูซิว่าพี่แพรวรู้จักจริงหรือเปล่า ต้นนี้คือต้นอะไรครับ
อันนี้เหรอคะ
อ่าฮะ
อันนี้หน้าตามัน
คล้ายๆกันใช่ไหมพี่แพรวถ้าพี่แพรวอยากรู้ว่าอันไหนกะเพราอันไหนโหระพาพี่แพรวดูที่ข้างใบ
คล้ายๆกัน ข้างใบเหรอ
ใช่ถ้าใบของใบกะเพราเนี่ยจะมีหยักแต่ถ้าเป็นโหระพาเนี่ยใบจะไม่มีหยักใบจะเรียบไปเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันต่อนะครับ
โอเคเย้ ได้เวลาที่เราจะได้กินข้าวกันแล้
นี่ล้างไปเรียบร้อย
ว ว้า
จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูวันนี้มีอะไรบ้าง
ว มีอะไรบ้างพี่ภูมิ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ผัด
ผักบุ้ง
อ่า
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
ผัดกะเพรา
อ่า
โอ้โหเสียงดังฟังชัดสงสัยหิวจริง
แต่ว่าต้องให้พี่แพรวกับผมช่วยกันทำแล้วนะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
อ่า
หนูว่าจะไม่ได้กินก็ตรงที่หนูทำนั่นแหละค่ะลุงอ้วน
อันดับแรก เจียวไข่ก่อน
เจียวไข่
อ่าตอกไข่แล้วก็เจียวไข่คือทุกคนจะต้องทำเมนูนี้เองทุกคนนะครับ
มา โอ้โห ดีมากเลยนะที่แบบปัจจุบันนี้มันมีแบบว่าแหล่งเรียนรู้อะไรแบบนี้เนาะให้เด็กๆเขาได้ไปฝึก skill กันด้วย ทำให้เด็กโตขึ้นมาก็แบบมีทักษะหลายๆอย่าง
ใช่
ได้เวลาที่เราจะมากินข้าวกันแล้วจริงๆจะบอกว่าเมนูที่เราทำที่นี่ก็เป็นเมนู
ครับ
basic basic นะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอเราได้ลงมือทำเองตั้งแต่เก็บไข่เก็บผักแล้วก็ทำกับข้าวเองแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าเมนู basic basic เหล่านี้มันดูแบบพิเศษขึ้นมาเลยนะคะลุงอ้วน
อ๋อครับใช่เด็กจะรู้สึกว่าโอ้อร่อยไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่านี้เพราะว่าเขาได้ทำเองนะครับมันก็เลยเกิดความภูมิใจว่าโอ้โหของตัวเองนี่อร่อยมาก
หนูก็ภูมิใจวันนี้หนูได้ทอดไข่เองด้วย
อ่ะหิวหรือยังเอ่ย
ได้ผัดกะเพราได้ทำผัดผักบุ้งหิวมากเลยค่ะ
อ่าพี่ภูมิตักให้พี่แพรวก่อน
เชื่อว่าพี่ภูมิก็หิวแล้วเหมือนกันเนี่ย
อ่าครับ
พี่ภูมิหิวตั้งแต่เก็บไข่แล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราเติมพลังตรงนี้กันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมต่อจากนี้ไปคือจะเป็นกิจกรรมที่แบบมันมันลุยๆเท่านั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ต้องเลอะละได้เลอะละพี่แพรวจะต้องไม่สวยแล้วคันนี้หมดสวยแน่ๆ
โอเคได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก่อนที่เราจะไปเลอะเรามาทำท้องเราให้อิ่มก่อนดีกว่าค่ะ
<laughs> เติมพลังก่อนนะครับโอเค
มาชิมผัดผักบุ้ง
เอาล่ะอิ่มยัง
เย่ อิ่มมากเลยค่ะ
อ่า อร่อยเปล่า
โอ้โหเสียงดังฟังชัดมาก
อร่อยหรือเปล่า พูดเสียงดังเกินภูมิ
มีพลังแล้วไงไปเติมพลังมาเสียงดังเลย
ได้กินผักไหม
กินแค่ผัดกะเพรา
เหรอเออ
เผ็ดป่ะเผ็ดป่ะ
เผ็ด เผ็ดมึงพริกเลย
เผ็ด น้องบอกเผ็ด
เผ็กเผ็กเผ็กอ่า
เผ็ด
เผ็ดมึงพริกเลยอ่ะ
แต่ผักที่เรากินเมื่อกี้เราฉีดยาฆ่าแมลงไหม
ไม
ไม่ฉีดเราใส่ปุ๋ยเคมีไหม
่ ไม
ไม่ใส่งั้นผักของเราเรียกว่าผักอะไรนะ
่ ออร์แกน
ใชิ
ก่
ผักออร์แกนิกปลอดภัยนะครับทีนี้ถ้าเราไม่ไม่ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยสมมุติว่าถ้ามีแมลงมากินผักเราเนี่ยเราต้องมีวิธีการจัดการแมลงด้วยนะครับ
เอา แล้วก็เอา
เอาอะไรอะติ๊กตอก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 หมดเวลา คิดออกยัง
ก็เอา
เอาอะไรคะลุงอ้วนค่ะ
เราจะมีตัวหนึ่งที่คอยกินแมลงให้เรานะครับคอยจัดการกับแมลง
อ่านี่
นี่คือตัวนี้เดี๋ยวภูมิไปนั่งก่อน
อยู่ในนี้โอ้มันตัวใหญ่มากเลยอะพี่ภูมิ
ภูมิไปนั่งก่อน
พี่ภูมิพี่ภูมิไม่เคยจับกบอะกบตัวใหญ่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แพรวกลัวภูมิไปนั่งก่อน
กบไม่ตัวใหญ่ครับ
เจ็บปะ
กบเนี่ยเราเลี้ยงไว้เพื่อให้มันมากินแมลงนะครับเพราะมันกินแมลงเก่งมากเราก็เลยเอามันมาคอยปล่อยไว้
อ๋อ
ตอนหนึ่งเมื่อไหร่
บริเวณ
มาที่
แปลงผัก
กรงมันครับ
เดี๋ยวจะให้ ไปดำนานะครับดำนาเพราะว่าวิธีการปลูกข้าวเนี่ย
ค่ะ
ประเทศไทยมีอยู่สองวิธีก็คือเป็นนาดำกับนาหวาน
อ่าฮะ
นะครับอย่างไหนดีกว่ากันพี่แพรว่า
หน้าดำ
อืม นาดำแล้วกันค่ะตอบตามน้อง
นาดำใช่ไหมนาหวานเนี่ยก็คือเอาข้าวไปหวานเลยใช่ไหมฮะเอาไม่
ค่ะมันก็ดูน่าจะง่ายดีนะคะลุงอ้วน
น่าจะง่ายใช่ง่ายแล้วก็สะดวกทำง่าย
ค่ะแต่
แต่ว่าต้นข้าวมันจะขึ้นมาเยอะ ใช่ไหมเยอะ
อ๋อเหมือนมันจัดการไม่ได้
ใช่พอเยอะปุ๊บเนี่ยมันจะมีแค่ต้นเดียวนะครับที่ออกรวงให้เรา
อืม
เพราะข้าวต้นหนึ่งเนี่ยเมล็ดหนึ่งเนี่ยเวลาที่เขาขึ้นมาเป็นต้นเขาจะแตกกอไป เป็นสิบห้าต้นกอจะใหญ่ขนาดนี้เลยแต่ถ้าเป็นนาหวานปุ๊บไม่มีเนื้อที่ให้แตกเลย
อ่า
นะครับก็จะขึ้นมาแบบต้นอื่นจะคอยแย่งอาหาร
อย่างนั้นก็เท่ากับว่าข้าวที่ได้จากนาหวานมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เต็มที่เพราะว่าเหมือนมันแย่งอาหาร
ใช่ ใช่ครับพี่แพรพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมนะโอเค
เอาเอาเอาพี่ภูมิ
ภูมิพร้อมยัง คุณยายครับเดี๋ยวสอนน้องแพรปลูกข้าวนิดนึงครับคุณยายเป็นชาวนา
อ๋อนี่มีมีคุณยายมาสอนด้วยป่ะ
อ่า
มาต่อไปเราจะไปทำอะไรกันต่อครับ
วัน จับปลานะครับต่อไปเดี๋ยวจะให้พี่แพรวจับปลาแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่แพรวแข่งกับคุณภูมิว่าใครจะจับปลาจับกบได้เยอะกว่ากันนะครับ
โอ้โห
แต่ว่า
ฮะ
พี่ภูมิเป็นเจ้าถิ่นพี่ภูมิต้องต่อให้พี่แพรวก่อน
อ่า
อ่าพี่ภูมิจะต้องนั่งดูเฉยๆนั่งดูพี่แพรวจับนับหนึ่งปลานับหนึ่งถึง ยี่สิบ
หนึ่งถึงยี่สิบเองเหรอคะ
ค่อย มา
หนึ่งถึงยี่สิบภูมิถึงจะลงได้โอเคป่ะอ่าต่อให้พี่แพรวนิดนึง พี่ภูมิรอนับนั้นหนึ่งถึงยี่สิบนะ อ่ะพี่แพรวเริ่มหนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะคุณภูมิไป เอาแล้วคุณภูมิมาแล้วพี่แพรว คุณภูมิมาแล้วพี่แพรว พี่แพรวเร็วพี่แพรว อ่าภูมิไปสองตัวแล้วพี่แพรวเร็วพี่แพรว พี่แพรวได้ตัวเดียวเองพี่แพรว เอา ภูมิมาแล้วพี่แพรว พี่แพรวพี่แพรวไม่ทันการแล้วพี่แพรวพี่แพรว ภูมิรอมั่งก็ได้ภูมิ ปรากฏว่าผลออกมาแล้ว
ไปไหนแล้ว
ภูมิจับปลาได้
โอ้โห
สี่ตัวพี่แพรวจับได้
เหนื่อย
สามตัวอ่า
อ่าเดี๋ยวขอพักครับ
แล้วพี่แพรวจับกบได้กี่ตัว
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยภูมิจับกบได้ห้าตัวโอเค
ภูมิจับกบเก่งมาก
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้พี่แพรวไปเล่นสไลเดอร์สักครั้งหนึ่ง
นี่
เคยเล่นสไลเดอร์โคลนมาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยอ่ะ
โอ้โหวันนี้ต้องลองหน่อยต้องลองหน่อยว่ามันเป็นดินเนี่ยแหละครับดิน
เดี๋ยวเราจะให้น้องภูมิโชว์ให้ดูก่อน
วื้อโอ้โห มันก็จะลงไปในโคลนเลย
อ่ะลุงอ้วนไปเราไป
อ่า เสร็จกิจกรรมแล้วนะครับเก็บเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้อาบน้ำนะครับที่นี่ยังไม่อาบน้ำเพราะว่ายังมีไฮไลท์สุด
อะไร ค่ะ ลุงอ้วนจะพาหนูไปทำอะไรอีกเหรอคะเนี่ย
ไฮไลท์สุดของที่นี่เลยนะครับแต่ว่าคนที่จะลงบ่อนี้ได้จะต้องมีสภาพนี้สภาพนี้สภาพนี้ลงไม่ได้แต่ถ้าสภาพอย่างนี้นี่ บ่อนี้สำหรับ
ถึงจะอนุญาตให้ลงได้
ใช่สำหรับคนที่ใจกล้ากล้าเล่นโคลนแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีของขวัญให้ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปค่ะพูดไป
อ่าพูดบาย
ไปทางไหนดี
นี่เลยนี่คือไฮไลท์ของเราเลยนะครับเป็นบ่อ bubble
นี่มีปาร์ตี้โฟม
อ่าเป็นปาร์ตี้โฟมสำหรับล้างตัวนะครับอ่า
โอ้โหลุงอ้วนวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะแต่รู้สึกว่ามีคนสนุกกว่าด้วยนะคะเนี่ยดูสิ
เลิกแล้วครับไม่เลิกแล้วครับ
เล่นไม่เลิกเลยทำเหมือนกับว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่เล่นทุกวันนะครับเล่นทุกวันเออ
เด็กๆน่าจะชอบเนาะเวลามาที่นี่คืออย่าว่าแต่เฉพาะเด็กๆเลยนะขนาดหนูเองอะอายุสามสิบขวบเนี่ยมายังรู้สึกแบบสนุกมากๆกับทุกกิจกรรมเลยอะเพราะว่ามันห่างหายจากการที่เราทำอะไรแบบนี้มานานมากๆและจริงๆที่นี่ก็คือสามารถมาทำกิจกรรมแบบนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กพ่อแม่หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ สนุกนะครับอ่า ใช่ ใช่ครับมาได้
โอ้ดีมากเลยวันนี้แบบ happy มากๆเหมือนแบบได้ปลดปล่อยแล้วก็ได้ย้อนวัยไปอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยใครที่ดูรายการของเราแล้วอยากจะตามรอยใครมาแบบนี้บ้างค่ะให้รู้ว่าแนะนำหน่อยดีกว่า
<laughs> ครับผม เอ่อให้เข้าไปที่เพจเพจป้าจิ๊บฟาร์มนะครับเพราะป้าจิ๊บฟาร์มเนี่ยคือ
ค่ะ
เราจะเปิดรอบหนึ่งคือรับเด็กแค่ยี่สิบห้าคนนะครับคือ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการจองกันหน่อยก่อน
เห็นบอกว่าที่นี่นะจองกันแบบข้ามเดือนเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับบางครั้งนี่ต้องจองนานนะครับเพราะว่าเราจะไม่ให้แบบเยอะเกินไปแน่นอะไรเงี้ยจะแบบว่าเอาสบายๆให้เด็กสนุกได้ทุกคนได้สัมผัสทุกคนได้ทำจริงๆทุกคนแบบนี้ครับ
คิวแน่นมาก ค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาทำกิจกรรมแบบนี้ก็ติดต่อไปทางเพจได้ไป
ใช่ครับผม
ลงคิวจองกันไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปในโซนคาเฟ่ด้านหน้านั้นก็มาได้ทุกวัน
ครับผม ได้ทุกวันครับ
วันนี้ขอบคุณลุงอ้วนมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องภูมิด้วย
ครับผม น้องภูมิมาเร็ว
สนุกมากๆจริงๆค่ะวันนี้แล้วก็แบบประทับใจสุดๆเลยขอบคุณนะคะน้องภูมิ
พี่แพรวมาหา น้องภูมิพี่แพรวเรียก
ขอบคุณนะคะขอบคุณลุงอ้วนมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับน้องแพรวขอบคุณครับ
ถ้ามีโอกาสจะแวะมาอีกก็ได้เลย
ได้ครับพาหลานมาพาเพื่อนมานะครับ
ได้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูขอไปสไลเดอร์ต่อก่อนนะคะ
อ่า ครับผม
หนึ่งวันแห่งความสุขที่ป้าจิ๊บฟาร์มค่ะวันนี้นะคะพอรู้สึกสนุกมากๆแล้วก็เหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะมีกิจกรรมที่จะบอกว่ามันเหมือนเป็นกิจกรรมที่แบบว่า basic basic ทั่วๆไปนะแต่ว่าจริงๆแล้วบางทีเราก็อาจจะหลงลืมแล้วก็เรื่องบางเรื่องอ่ะคือเราอาจจะแบบไม่รู้มาเลยด้วยซ้ำนะคะนอกจากเด็กๆอาจจะมาเรียนรู้ที่นี่ได้แล้วจริงๆแบบว่าผู้ใหญ่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ทำความรู้จักกับสัตว์แต่ละประเภทเนาะเป็ดไก่นะคะไข่ของเขาหรือว่าจะมาดำนามาจับปลาจับกบแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราได้ลองมาทำอะไรแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกว่ามันได้เติมเต็มแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นแน่นอนเลยค่ะและก่อนจากกันไปค่ะแน่นอนว่าเรามีคำถามประจำสัปดาห์นะคะมาให้คุณผู้ชมลุ้นรับของที่ระลึกกันด้วยคำถามประจำสัปดาห์นี้เนี่ยง่ายมากๆเลยใครที่ดูรายการของเราตั้งแต่ต้นนะตอบได้แน่นอนสำหรับเมนูวันนี้นะคะที่แพรวกับน้องภูมิได้ลงมือทำกันเองเนี่ยคือเมนูอะไรค่ะถ้าว่าใครทราบคำตอบแล้วนะคะส่งมาได้เลยที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยแล้วก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางแล้วนะคะครั้งต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็จะสนุกในรูปแบบไหนอีกเนี่ยต้องคอยติดตามให้ได้เลยนะคะทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะฝนเริ่มตกหนักแล้วอะเดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนนะคะบ๊ายบาย